โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาฆ่า Ender Dragon กันไปเลย ไป อ้า ย่าเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยฟังฟังฟัง แล้วเราจะออกไปยังไงอะ เออจริงๆด้วยเราจะออกไปยังไง อืม จะออกไปยังไงดีนะ ออกอย่างนี้ดีกว่า ออกอย่างนี้ดีกว่า อืม ไป ไปกันเลย ออกไปหา Ender Dragon เย้มาถึงแล้ว เฮ้ย Ender Dragon ยังอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยมันยังอยู่จริงๆด้วย เฮ้ยไม่เอา งั้นเราคงต้องใช้แล้วเมื่อกี้เผลอไปวางอีคริสตัลอีก แย่จัง อืมอืม อืม เฮ้ยโดนมังกรตีหนี แน่นี่แน่ ไอ้ มันมันอะไรของมันวะเนี่ย นี่เลยมังกร ฮ่าฮ่า ฮ่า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  นี่แน่ นี่แน่ตีไปหนึ่งที แต่ไป เฮ้ย อืม นี่โดนไปหนึ่งที ปึ๊บโดนไปอีกหนึ่งที อืม โดนไปอีกหนึ่งที โดนไปอีกหนึ่งที โดนไปเอง เอาต่อ ใช่เลย มาเล่นต่อ อ๋อ เราไม่ได้ขี้โกงเลยเลย ใช่ไหม สุดท้ายแล้วสินะ โอ้โหโอ้โห อืมไปก่อนอีกแล้ว มาใหม่สิ อืม
อืม
เฮ้ยมังกรนายจะอยู่ไปถึงตอนนอนไหน เฮ้ยมันไปอีกแล้ว สงสัยแล้วต้อง ช้า โซ ถอน เอ้ยนี่ไง ชับเน็ตชับเน็ตมี เอาชับเน็ตมี ที่จริงมันต้องใช้สมัยใช่ไหมแต่ เราไม่ขี้โกงเราต้องใช้ชาร์ปเน็ตไอวี ก็ขี้โกงกันนั่นเอง นะฮะ มา ไปเลยลง หาเตียงก่อนหาเตียงก่อน นั่นไงเจอแล้ว อืม อืมไม่ทันไม่ทัน ช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน คลิปนี้ก็ไม่มีเสียงอะไรหรอกนะ อาหิ มาแล้วมาแล้ว โอ้ มีเตียงแบบไม่จำกัด เรียบร้อย อืม เราต้องทำที่ นี่ก่อนนะ เด็ดล็อกหายไปไหน Ancient บี บี ก็ได้ เอา Ancient บี บี มาแล้วกัน นี่แหละ เออ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่ที่แรก Ancient บี บี ถึงกับหาย เพราะ Ender Dragon นั่นเอง นายทำอะไรรู้ไหม Ender Dragon Ancient บี บี ก็แข็งเหมือน Bedrock แต่แค่มันขุดได้เอง ย่อ อะไรเนี่ยลืมอัดอีกแล้ว บอกแล้วไอ้ไปไปไปไม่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  เมื่อกี้เพิ่งสอนบินมาใช่ไหมแมงมุม ไอ้นี่มันก็ยังตามยังไม่เลยไม่เอาเว้ยไม่เอา เพิ่งจะสอนบินไปกันเมื่อกี้เอง เออ ซอมบี้มันตามเราไม่ทันหรอกเพราะเราเก่ง ไป speedrun ดีกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกโอเคไหม แค่นี้ก็บินได้แล้ว ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็ ถือผู้ กด กดไปแล้วก็กดกระโดดสองรอบฟึบอย่างนี้นะ แล้วก็ เออ มันก็ไม่สามารถเข้าได้ ได้เวลาฆ่าตัวตายปิดคลิป บ๊ายบาย